ปลัดจังหวัดครับท่านทำนองศรีเมืองนะครับ ขอเชิญครับทุกท่านครับได้ ส่งน้ำพระสุภัทรบพิตร และก็รดน้ำขอพรให้กับผู้ อาวุโส สิบแปด ตำบล สามสิบหก ท่านนะครับ หลังจากที่พิธีตรงนี้จบแล้ว นะครับเมื่อมีเวลาที่เหมาะสมก็เชิญรับประทานอาหาร ซึ่งตอนนี้คุณวสันต์คุณเอ็นดูได้เตรียมอาหารหลายอย่างครับอยู่ตรงลานจอดรถด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อีกประมาณสักสักร้อยเมตรครับไปรับประทานได้เลยอาหารหลายอย่างแต่ขอความกรุณาให้จบพิธีตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณชุดแสดง นำโดยผู้อำนวยการศิรภพปราบริปุตลุงครับผู้อำนวยการโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม โรงเรียนนี้อยู่ทิศเหนือตัวเมืองแปะด้วยเมืองบุรีรัมย์อยู่ขอบเมืองครับ ฝึกสอนฝึกซ้อมโดยอาจารย์รัศมีหลอมประโคน อาจารย์นักนาฏศิลป์คนสวยของโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคมครับ ชุดรำประกอบด้วยนางสาววราลักษณ์สว่างวงศ์สิริพรพุทธรำน้ำทิพย์พาเจริญ อรัญญาบุญเพ็งอัจจิมาลีประโคนสุดารัตน์นินไทยสงฆ์สุธิดาแสงกระโทกธัญรัตน์แสงใส ธัญลักษณ์วรครุฑและเทพพิทักษ์ ศรีลาวาสครับ ร่ายรำในบทเพลงซึ่งมีชื่อว่า
ไม่มีค่ะ
นมัสการพระสุภัทรบพิตรครับ ขับร้องโดยคุณครูวันลบสหุนานุ คุณครูชำนาญการคศสาม โรงเรียนโสภณวรวิทยาครับ ประพันธ์คำร้องทำนองโดยนายหมวดตรีอตุลรัตน์จินดาสิริพันธ์ เรียบเรียงเสียงประสานโดย คุณครูสมบูรณ์ปราชิตังครับ